สวัสดี ยามเย็นๆครับ คอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัว trd วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ ตามคำสัญญานะครับพบกัน นะครับ กับเด็กๆชุดสีสวาดครับ ชุดนี้ได้1 เดือนเต็มพอดีนะครับ ได้1 เดือนเต็มพอดีครับ ก็ มาอัปเดตสถานะนะครับพัฒนาการ ให้กับผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับ ชุดนี้มี8นะครับผู้4เมีย4และวันนี้จะมาอัปเดตทีละตัวนะครับว่าแต่ละตัวมี ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้4ตัว นะครับ5ตัวแล้ว อยู่ในเฟรมนี้นะครับรู้สึกจะหมดฤทธิ์นะครับหมดฤทธิ์และ เริ่มหมดฤทธิ์ นะครับอีก3ตัวยังฤทธิ์ยังมีอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันทีละตัวนะครับ ก็1 เดือนเต็มวันนี้นะครับ ไม่ใช่1 เดือน32 วันก็แล้วกันนะครับ32 วัน นะครับ ผูกริบบิ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมีย นะครับ ส่วนมากก็ตัวผู้ก็จะสีเข้มนะครับริบบิ้น ตัวเมียก็จะสีอ่อน นะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับมีโอกาสดีนะครับเสร็จสิ้นภารกิจปิดภาคเรียน แล้วก็พอดีมีญาติผู้ใหญ่ นะครับเสียชีวิตก็จัดการ ฌาปนกิจไปเรียบร้อยก็ ยุ่งอยู่หลายวันนะครับกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจก็วันนี้โอกาสดีนะครับมาขออัปเดต นะครับพัฒนาการของเด็กๆนะครับให้กับผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับ เริ่มที่ตัวแรกครับตัวนี้ริบบิ้นสีส้ม นะครับ สีส้มดูครับ อ่านสอนครับ อ่านสอน นะครับ ให้ดูลิ้นสิ โอ้ย อานสอนลิ้นปานครับลิ้นปานนิดนึง นะครับ อานสอนลิ้นปาน สีส้มครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ริบบิ้นสีเขียวครับอานสอนเหมือนกัน ขนกำมะหยี่ครับทั้งสองตัวนะครับ ให้ดูลิ้นสิ อันนี้ โคนลิ้นนะครับเริ่มมีจุดดำๆขึ้นมานะครับก็เป็นลิ้นปานนะครับไม่ดำแน่นอน นะครับตัวที่สองอุ้ยขออภัย สีเขียวนะครับ ตัวต่อไปตัวผู้นี้หลับไปแล้วนะครับอานสอน เช่นกัน นะครับ อานสอน ดูลิ้นสิ เป็นลิ้นป่านเหมือนกันครับ ลิ้นป่าน ตัวที่สี่ตัวผู้ครับ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้เป็นอ่าน น่าจะเป็นเดี๋ยวนะครับ มีท้องอ่าน เหมือนใบโพ นะครับแต่มีหัวสอนด้วย นะครับเป็นอ่านใบโพครับ ให้ดูลิ้นสิ สวยนะครับสมบูรณ์ด้วย ลิ้นปานครับ ไม่มีดำนะครับตัวผู้หมดแล้วครับ4ตัว นะครับ ต่อไปดูที่ตัวเมียนะครับ ตัวเมียตัวแรกริบบิ้นสีเขียวอ่อนครับ อานสอนครับ อานสอน ลิ้น มีจุดนิดนึงนะครับเห็นอยู่30 วันอาจจะยังไม่ชัดเจน นะครับตัวต่อไป ริบบิ้นสีชมพู อุ้ยอานสอนคมกริบเลยครับตัวนี้ นะครับ ลิ้น ตัวนี้ชมพู นะครับไม่เห็นเลย เป็นลิ้นสีชมพูนะครับ สีชมพูขนกำมะหยี่ ต่อไปตัวเมียอีกตัวครับหลับละหลับปุ๋ยแล้วริบบิ้นสีฟ้านะครับ อ่านน่าจะเป็นอ่านโบลิ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนขอดูหน่อยขอดูหน่อยร้อนนะ ลิ้นปานครับตัวนี้ ลิ้นปาน ไหนนะครบหรือยัง เหลือตัวไหนอ๋อเหลือตัวนี้ครับ เหลือตัวนี้นะครับสีชมพูอ่อนนะครับกำมะหยี่ตัวโตนะครับตัวนี้ อ่านโบลิ่งครับกำมะหยี่ ขอดูหน่อย ดูหน่อย ลิงสีชมพูนะครับยังไม่เห็นออกมา ประมาณนี้ครับนี่31 วันครับ มีตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในกลุ่มของกำมะหยี่นะครับแต่จะมีขนขึ้นมานิดนึงนอกนั้นจะขนเท่ากันหมดเลยนะครับเป็นกำมะหยี่สั้น นะครับ ชุดนี้ตัวเมียติดจองหมดแล้วนะครับทุกตัว ตัวผู้รอตัดสินใจ2ตัวครับวันนี้แหละครับ อากาศในคอกร้อนมากครับ ก็เลย คือพัดลมระบายอากาศข้างบนน่ะ มันเอาไอร้อน นะครับเอาไอร้อนลงมานะครับผมก็เลย มาใช้พัดลมแอร์นะครับตัวนี้มาพัดมา adapt นะครับมา adapt เอาความเย็นจากพื้นนะครับ เย็นสบายตอนนี้ก็หลับไปแล้วนะครับ ก็เหลือตัวสีส้มตัวเดียวนะครับ <laughs> สีส้มตัวเดียวนะครับตัวนี้ยังตอนนี้ยัง สีส้ม สวยนะครับสีส้มอานสอน ตัวผู้นี่อานสอน3ตัวนะครับ ตัวผู้มีสีส้ม สีม่วง สีน้ำเงินและก็สีเขียว นะครับมีตัวสีม่วงตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่เป็นกลุ่มอาน แต่ว่าสวยนะครับสวยอยู่ นะครับที่ไม่ใช่อานสอนเป็นท้อง สมดุลด้วยนะครับเป็นคล้ายๆอานใบโพเลย นะครับ ตัวเมียนี่มีอานสอน2ตัวนะครับคือ ริบบิ้นสีชมพูกับ ริบบิ้นสีเขียวนี่อานสอนนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นอานโบลิ่งตัวนี้ก็เป็นโบลิ่งนะครับ4ตัว เมีย4คู่4นะครับ ก็สิ้นฤทธิ์ไปทุกตัวแล้วครับ สิ้นฤทธิ์ไปทุกตัว อัปเดตพัฒนาการนะครับให้กับผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับ ก็ อีกประมาณ15วันนะครับก็จะวัคซีนเข็มแรก นะครับจากนั้นก็ รอย้ายบ้านนะครับประมาณช่วงประมาณ50วันขึ้นไป ย้ายบ้านก็แล้วแต่ว่า ลูกค้าท่านใด มีความพร้อมที่จะรับในช่วงไหนก็แจ้งเข้ามา โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกด เป็นกำลังใจให้กับคอกด้วยนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับจะมาอัปเดตพัฒนาการของเด็กๆให้รับชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ